สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ภายในหมู่บ้าน ของบ้านฟ้าห่วน ตำบลฟ้าห่วนอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่ทำการขององค์การบริหารส่วนตำบลฟ้าห่วนนะครับ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านตำบลนะครับ หมู่บ้านตำบล บ้านฟ้าห่วน ตำบลฟ้าห่วนอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับ หมู่บ้านนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับ ขวามือเลี้ยวมาก็เป็นโรงเรียนบ้านฟ้าห่วนนะครับ ถ้าตรงไปนี้ก็ไปที่อำเภอนะครับ ไปอำเภอค้อวังนั่นเองนะครับ ขวามือโรงเรียนบ้านฟ้าห่วน เดี๋ยวจะพาทุกท่านเลี้ยวขวาตรงนี้ ไปชมบรรยากาศนะครับ ของบ้านฟ้าห่วนกันนะครับ ก็ถือว่าหมู่บ้านใหญ่นะครับ หมู่บ้านนี้บ้านฟ้าห่วน หมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะครับ หมู่บ้านนี้มีสวนลิงนะครับ หรือว่าดงลิงนะครับ มีลิงเยอะมากนะครับ ในป่าชุมชนนะครับ ของบ้านฟ้าห่วน เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูสะพานบ้านฟ้าห่วนนะครับ เป็นสะพานข้ามลำห้วย ที่ชื่อว่ากุดฟ้าห่วนนะครับ นี่ครับข้างหน้านี้ เห็นทางไปบ้านกลางน้อย 20 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือกุดนะครับ เขาเรียกว่าคลองกุดฟ้าห่วนนะครับ ตามป้ายชื่อนะครับ ชื่อว่าคลองกุดฟ้าห่วน ช่วงนี้ น้ำขึ้นเยอะขึ้นสูงเลยนะครับ น้ำจากแม่น้ำชีนะครับ ดูนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสะพานบ้านฟ้าห่วนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านขี่รถชมบรรยากาศของ น้ำล้นตลิ่ง ของแม่น้ำชีนะครับ หรือว่ากุดฟ้าห่วนนั่นเองนะครับคลองกุดฟ้าห่วนนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดู บรรยากาศของน้ำล้นตลิ่งของแม่น้ำชีนะครับท่วมสูงทีเดียวนะครับ ถนนที่ไปโครงการ กระจายน้ำด้วยพลังแสงอาทิตย์ตรงนี้ก็ไปไม่ได้แล้วนะครับถนนตรงนี้ดูนะครับคุณผู้ชมครับน้ำ มีป้ายข้างหน้าน้ำท่วมห้ามผ่านนะครับ ตอนนี้ข้าวนะครับข้าวเริ่มจะตายหมดแล้วนะครับเพราะว่าน้ำท่วม สูงเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับ สองฝั่งทางนี้น้ำท่วมสูงเลยนะครับสองฝั่งถนน เส้นทางนี้ถ้าตรงไปก็ไปยังบ้านกลางน้อยอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าท่วมสูงนะครับคุณผู้ชมท่วมนาข้าวของชาวบ้าน แถวแถวนี้ปกติเป็นนาข้าวนะครับตอนนี้น้ำก็ท่วมข้าวตายหมดแล้วนะครับ ดูน้ำนี่ดูข้าวครับตายหมดแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมครับ ข้าวตายหมดแล้วนะครับปกติมันเป็นนาข้าวนะครับบริเวณนี้นี่ครับ ข้าวตายเกลี้ยงเลยครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยนะครับนี่ตรงนี้ นี่ครับนาข้าว ตายหมดแล้วนะครับตรงนี้ ท่วม ไม่เหลือเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ